นี่นี่ มันเนาะ
สนุกไหม
สนุกมากคนเล่นก็สนุกมากคนเล่นก็ตื่นเต้นไม่ไหวแล้วอ่ะ จะทำยังไงจะทำยังไงเอาไงดี
มีความสุข มีความสุข
ใช่ค่ะมีความสุขมากๆเลยก็อย่างที่บอกว่าเราบอกว่าเราชนะเราพูดได้หมดใช่ไหมเมื่อวานหนูบอกว่าหนูพูดได้หมดหนูก็รู้สึกดีเมื่อวานทุกคนบอกอุ้ยเสียดายนิดนึงอ่ะอย่างไรทุกคนก็เสียดายแต่หนูไม่ feel ว่าหนูชนะเขา
อืม เก็บ
พอมาดูสกอร์ทุกอย่างอ่ะสถิติทุกอย่างอ่ะ เราดีกว่าเลยอ่ะอันนี้คือบอกเลยว่าเป็นจังหวะเนาะอันนี้คือเรื่องของเมื่อวาน
อืม
มันก็เลยส่งผลให้เป็นเรื่องของ
อ่า
ว่า เมื่อวานจังหวะเราไม่ดีใช่ไหมแต่วันนี้จังหวะเราดีอ่ะ จังหวะเราดีจังหวะเราได้ได้อ่ะ
เก่งมาก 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 คนนี้นะคะ วันนี้ทำ17 คะแนนนะคะ น้องบุ๋มบิ๋มนะคะ
อะไรนะคะ
ก็บุ๋มบิ๋ม PCR
พี่จะมา
PCR ไปแล้วเนาะ
อ่ะ
ใครเห็นบุ๋มบิ๋มโชว์การทำ PCR นะคะ
ได้ยินนะคะ
น้องหมดแรงจริงนะคะ น้องบอกว่าถ้า จบเกมแล้ว
ใช่มันค้างเห็นไหมพี่คะ
จะขอนอนบนสนามเลย ไม่ได้นอนมาเปล่า PCR ด้วยใช่ไหม
อะไรนะคะ
PCR หนูเป็นไวรัลไปแล้วนะคะ
อะไร หนูไม่คิดว่ากล้องจะถ่ายเลย เพราะว่าหนูมีความรู้สึกว่า หนูตายได้แต่เซตหนึ่งแหละ หนูตายหนูความรู้สึกหนูตายตั้งแต่เซตแรกแล้วหนู
โอ้
แต่ก็ยังสู้มาได้ถึงเซตห้านะคะ
เออ
ก็ขอบคุณตัวเองแล้วก็ขอบคุณเพื่อนร่วมทีม แล้วก็ ขอบคุณโค้ชที่ยังเชื่อมั่นในตัวพวกเรา
แหม
ขอบคุณแฟนคลับด้วยที่เชียร์พวกเราถึงแม้ว่าอาจจะ ไม่ได้มานั่งอยู่ในสนามแบบตะโกนเชียร์อะไรขนาดนั้นแต่รู้ว่าแบบส่งแรงใจมาถึง
โอ้
พวกเราแน่นอน
โอเค
พวกเรารู้สึกได้
โอ้อย่างนั้น ถึงโรงแรมเอาไวไฟดีกว่า
น่ารักมากขอบคุณนะคะ อ่ะ ได้ลงไปหน่อยเป็นไงบ้าง บอกแฟนๆหน่อย
ได้อยู่นะคะ แล้วก็มีจังหวะที่พอทำได้ช่วยได้บ้าง ก็เต็มที่มากๆเลยก็ดีใจกับ
โอเค เหลืออีก2สนาม เป็นไง
สู้สุดใจค่ะ ไม่มีแผ่วแน่นอน รอเชียร์ได้เลยค่ะ
โอเค น่ารักนะคะ คนละนิดคนละหน่อย เอ้ย มันเอ้ย อมยิ้มวันนี้ เล่นได้อยู่นะเรานะวันเนี้ย ก็ มีแต่แฟนๆชมมา วันนี้ได้โอกาสลงเยอะหน่อย เป็นไง
พี่ทิพย์เงียบมาก
ไม่เสียงดังอยู่นะ
เสียงดังอยู่
ดีใจ
พี่น้อย
พี่น้องบอกว่าเก่งมากๆเลยนะ จะจองตั๋วไปปารีสแล้วนะ
เอ้ย จะจองตั๋วไปปารีส โอลิมปิกพี่หน่องใช่ไหม
ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
เสียงสอง
น้อง พี่เซลพี่เซลน้องยังไม่คุ้นยังไม่คุ้น ส่งโยนใหม่เลยอะพอใจ
หยดไป
วันนี้ลงเยอะพอใจกับฟอร์มตัวเองไหม
พูดอีกพูดอีกอารมณ์นานอารมณ์
ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองน่าจะทำได้ดีกว่านี้
อืม
แบบก็ดีใจที่ตัวเองชนะ
อืม
เพื่อนในให้
พี่น้องรอเลี้ยงกาแฟที่ร้าน
ผมไม่ใจแล้วว่า
โอเค
อะไรนะคะพี่น้องเปิดร้านกาแฟแล้วรอเลี้ยงกาแฟแล้วนะ
เออ พี่หน่องเปิดวันที่11มั้ง
มากทุกคนเก่งมาก ทุกคนเก่งมาก แล้วก็ต้องขาดไม่ได้นะคะ ต้องคู่ซ้อมเราที่กรุงเทพ ถ้าไม่มีคู่ซ้อมที่ดีเราไม่ขนาดนี้
เออ เอ้ยน่ารัก
คู่ซ้อมเราดีมาก
ปังมากปังไม่ไหวพี่ชุบว่าปัง
เออ
ปังอะไรขนาดนี้
เยี่ยม
เนาะ
อ่ะขอบคุณ